สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้เรามา นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญของท่านหลวงพ่อทองโต นะครับวัดถ้ำน้ำตาด ตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่องค์นี้องค์แรกเลยที่เราเอามาโชว์ เป็นตะกรุดเจ้าฟ้าบาดาล นำโชคนะครับตะกรุด รุ่นแรกของท่านนะครับ ที่ทำออกมา ให้คนเช่าบูชา ด้านหน้าก็จะเป็นรูปท่านพระอาจารย์ทองโต นะครับแล้วก็จะมีพญานาคเกี้ยว ล้อมรอบตัวท่านนะครับ ข้างในก็จะมีมวลสารต่างๆที่ท่านบรรจุส่วนมากจะเป็นไผ่ดำพวกแร่เหล็กไหลนะครับท่านจะมีตัวนี้เยอะ นะครับ นี่นะครับ ส่วนราคาค่าเช่าบูชา แต่ละเหรียญอาจจะราคาแตกต่างกันไปนะลูกเพจอยากได้เหรียญไหนเป็นที่ระลึกก็ติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญรุ่นต่อไปรุ่นรวยพันล้านรุ่นหนึ่ง เหรียญนี้ยังพอมีให้บูชาอยู่นะครับสร้างเมื่อปี 2566 5,000 องค์ จำนวนสร้างนะครับ 5,000 องค์ จะเป็นยันลายล้อมรอบตัวท่านข้างล่างก็เป็นพญานาค นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ลูกประดอนรุ่นหนึ่งนะครับ งามสวยสะอาดใหม่ สำคัญครับเหรียญต่างๆเนี่ยท่านปลุกเสกด้วยพลังฤทธานุภาพจากการที่บำเพ็ญในป่าในเขาของท่าน ผ่าน การผจญภัยจนจิตมีความเข้มแข็งอย่างสูงนะครับอันนี้เหรียญ ตัวนี้หรือเขาเรียกอีกรุ่นนึงครับเหรียญ ฟ้าผ่ายายนูไม่ตายนะครับลองไปดู EP เก่าๆได้นะครับเคยสัมภาษณ์ยายนูไปแล้วว่าที่แกไม่ตายเพราะอะไรเพราะแกเชื่อมั่นว่าเหรียญรุ่นนี้ ฟ้าผ่าแก2ครั้ง2คราวไม่ตาย เหรียญรุ่นนี้น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับสร้างมา 5,000 องค์ เนื้อ ทองแดง ยันด้านหลังข้างล่างก็เป็นตรงกลางก็เป็นมงกุฎพระเจ้านะครับ รุ่นหนึ่งนะตัวนี้รวยพันล้านรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ประสบการณ์ก็เยอะนะครับ แต่มีอีกรุ่นนึงครับรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละเนื้อ เหรียญเนี้ยมีคนให้น้องที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เนี่ยพอเขาไปเกิดอุบัติเหตุรถที่คว่ำหลายตลบแต่รอดตายนะเดี๋ยวนี้เขาขอบูชาต่อ100,000ก็ไม่ปล่อย นะครับเพราะเขามีประสบการณ์ ของเขาเองรุ่นเนี้ยนะเป็นรุ่นเหรียญทองแดงธรรมดาเนี่ย เป็นนวโลหะ ยังมีให้ชมอยู่ยังมีแบ่งปันให้กันได้อยู่พระอาจารย์ทองโตเป็นพระที่พลังจิตทรงพระอานุภาพอย่างสูงนะครับ พระเถระผู้ใหญ่ยอมรับท่านเยอะนะครับฤาษีเกตแก้วเนี่ยหรือว่าลูกศิษย์ของท่านที่เป็นพระเนี่ยเอาไปลองกันเนี่ยโอ้โหราคาจากไม่กี่พัน ขึ้นมาเป็นหลักล้านแล้วนะครับบางท่านที่เขาเคยเอาไปลองเขามีประสบการณ์ อันนี้สมเด็จทองโตนะครับ สมเด็จทองโตแล้วท่านจะสร้างเนื้อผงด้วยนะครับแต่นี่เป็นโลหะ นะสำเร็จทองโตนะครับ สวยครับพิมพ์สวย หายากนะด้านหลังก็เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะระดมทุน สร้างพระธาตุเจดีย์ อันนี้ก็เผยว่านี่เป็นเหรียญโลหะที่เป็นรุ่นแรกทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์เลย นะแต่ละทรงแต่ละพิมพ์ อันนี้เป็น กล่องที่ทางวัดจัดเป็นเซตไว้นะครับ 15,000 บาทนะใครร่วมทำบุญ 15,000 บาทก็จะได้เซตเหล่านี้ไปนะครับ ที่นำเสนอเมื่อกี้นี่คือเป็นเซตจัดเป็นชุดไว้ชุดละ 15,000 บาทนะครับ อันนี้หลวงพ่อทองโตรุ่นสมใจปรารถนา สร้างปี 55 ตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำตาดอยู่นะครับ งานสวย ความคมขององค์พระ พุทธศิลป์สวยงามมากนะครับ หรือถ้าท่านใดอยากบูชาแยกเดี่ยวก็ติดต่อเข้ามาครับชอบองค์ไหน หรือว่าองค์ที่เรามีอยู่ ก็จะได้แจ้งกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อลอยองค์ท่านนะครับ รูปหล่อลอยองค์ ถือไม้เท้านะครับ ท่านจะชอบถือไม้เท้า งานสวยนะฮะทรงพลานุภาพสำหรับผู้ที่เคยได้ใช้ไป นะครับขนาดพระเกจิดังๆแต่ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับขนาดดังระดับประเทศเนี่ยยังต้องเอาเหรียญท่านพกติดตัวเลย นะครับยังต้องบูชาของท่านไป นะครับตะกี้ก็เป็นรอยองค์แต่อันนี้ใส่กรอบ ครับ นี่อันนี้ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่ง ด้านหลังก็จะด้านหน้าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ งานสวยมากนะครับ แต่อันนี้มันมีกาวสองหน้านะพอดีเราติดในกล่องเพื่อไม่ให้มันหลุด ก็เลยอาจจะทำให้ ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ เป็นชุดละ 15,000 บาท แล้วก็จะมี พระสมเด็จ ตัวนี้เป็นขุนแผนนะทรงขุนแผนสำหรับผู้หญิงห้อย นะครับเป็นเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เมตตามหานิยมก็สุดยอดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของท่านพระอาจารย์ทองโต นะครับ เหรียญองค์เล็กๆนะให้ลูกให้หลานใส่ ชุดหนึ่งก็จะมี3องค์นะครับ ก็จะมีสีสันลวดลาย งานศิลปะแตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้างานแยกเดี่ยวก็องค์ละ999นะครับงานพวกนี้ ชุดนี้ก็คือ 15,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ร่วมสร้างเจดีย์แต่นี่เป็นชุดพิเศษเอาไว้ดูนะอันนี้เป็นของเสริม เนี่ยเป็นล็อกเก็ตของท่านพระอาจารย์น่า จะหมดแล้วนะครับ อาจจะอยู่แถมในชุด 15,000 บาทนี้นะครับ บรรจุมวลสารข้างในด้วย นะ ด้านหลังเป็นรูปพระพุทธเจ้า5พระองค์ โชคดีมีสุขมีชัย นะครับ นี่ก็เป็น หลวงพ่อทันใจ เนื้อเงิน นะครับอันนี้ก็หายากแล้ว นะครับ ท่านก็มีดำริว่าท่านอยากจะสร้างอีกสักรุ่นหนึ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอรวบรวมปัจจัย เพื่อรวบรวมปัจจัยไปสร้างพระธาตุเจดีย์กันต่อนะครับ เดี๋ยวจะมีการก่อสร้าง วัตถุมงคลรุ่นใหม่เมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง อันนี้เหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ รุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย มีอยู่แค่น่าจะเหรียญเดียวเนี่ยหรือ2เหรียญนี่ไม่แน่ใจที่เหลืออยู่ในวัดนะครับ เพราะลูกศิษย์ท่านทำแจก 5,000 องค์ แจกแล้วก็ราคาก็สูงแล้วนะครับหลักแสนแล้วองค์นี้นะครับ ราคาหาไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ครับสำหรับวัตถุมงคลของท่านทองโตมีประมาณนี้นะครับท่านใดต้องการก็ทักเข้ามานะครับ 0815162593 นะครับ ID Line โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ 0815162593 สำหรับรีวิววันนี้ขอบคุณมากครับ